จ่ายแปดร้อยเก้าร้อยผมคิดว่าน่าจะคุ้มกับการที่ว่านักท่องเที่ยวจ่ายมานักท่องเที่ยวจะได้เข้าถ้ำมรกตไปเล่นน้ำดูปลาที่เกาะยาแล้วก็จะไปทานข้าวบนเกาะจนีเหล็กที่ เกาะไหครับผม
จับด้านบน จับด้านบนคือขาข้างเพชรจุดตัว โน้มตัวไปทางด้านหน้านะครับขากินน้ำไปทางด้านหลังนะ เหมือนเราปั่นจักรยานเสือหมอบ นกกาน้ำ
หลังจากวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมเราก็ปิดสถานที่ท่องเที่ยวของหาดเจ้าไหมในเขตอุทยานหาดเจ้าไหมของจังหวัดตรังแต่เรายังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่ยังเปิดให้บริการนักท่องเที่ยวอยู่คือถ้ำมรกตเราเปิด ปิดเดือนเดือนเดียวครับเดือนถ้ำมรกตปิดเดือนกันยาวันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบกันยาของทุกปี และก็สถานที่ที่เที่ยวได้ตอนนี้คือถ้าว่ามาทะเลตรังก็มีถ้ำมรกต เกาะยาและก็ไปทานข้าวที่บนเกาะไหสำหรับราคาก็ยังเป็นราคาเดิมที่จะให้กับนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวจังหวัดตรังแต่นักท่องเที่ยวจะได้อะไรบ้างนักท่องเที่ยวจะได้เข้าถ้ำมรกตไปเล่นน้ำดูปลาที่เกาะยาแล้วก็จะไปทานข้าวบนเกาะเราเปลี่ยนจากทานอาหารบนเรือเป็นทานอาหารที่รีสอร์ทเราจะไปทานบนร้านอาหารแล้วก็จะมีเหล็กที่ เกาะไหครับผมสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาเนื่องจากปีนี้เริ่มเปิดให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวได้บ้างจังหวัดตรังก็ถือว่าเป็นจังหวัดที่โชคดีนิดนึงเพราะว่ามีคนไทยเที่ยวประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือราคาที่ที่คุณมาเที่ยวไม่แพงดังที่คิดจ่ายแปดร้อยเก้าร้อยผมคิดว่าน่าจะคุ้มกับการที่ว่านักท่องเที่ยวจ่ายมา